สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ The Infected นะครับก็เดี๋ยวในซึ่ง part นี้เดี๋ยว ระหว่างที่เรารอฤดูหนาวผ่านไปนะครับเดี๋ยวผมว่าเราจะไปเอารถมาเลยสักทีดีกว่านะเอาจริงรถผมไม่ได้ใช้อะไรนะคือไม่ได้มาใช้อะไรครับ ยังไม่ได้ขนของนู่นนี่นั่นนะก็คือแบบเออไปเอามาก่อนเลยดีกว่าครับอุตส่าห์ว่างแล้วระหว่างรอฤดูหนาวผ่านไปนะครับ ก็เออไม่ใช่แล้วรอฤดูหนาวคือผมจะไปไอเนี่ย <laughs> จะไปฟาร์มสัตว์มาครับก็ฤดูหนาวมันไม่มีสัตว์ให้ฟาร์มเลยครับ ผักก็ยังไม่เกิดนะโอเคเดี๋ยวจะมาฟาร์มไอแร่ lead ก่อน คือมันจะใช้อ่า อะไรอะ แร่ steel ครับเออแร่ steel ทั้งหมด ยี่สิบก้อนครับ แร่เหล็กอีกยี่สิบแล้วก็ เออ mechanical part ยี่สิบห้าครับ แล้วก็อะไรอีกวะ เออเดี๋ยวนะ mechanical ยี่สิบห้า แร่ steel อีก ยี่สิบ iron ยี่สิบ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรวะ electronic part เหรอ โอ้ยพลาสติกเออใช่ใช่อีกหนึ่งพลาสติกครับ พลาสติกยี่สิบอัน โอเคน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเอ่อต้องย้อนกลับไปดูคลิปประมาณ part น่าจะ part หกมั้งครับ เออที่ผมไปหาบ่อจระเข้แล้วตอนนั้นไปเจอรถตัวเองพอดี <laughs> เกมต้องใช้ แร่ lead ทั้งหมดยี่สิบก้อนครับแล้วก็ iron อีก iron อยู่บ้านน่าจะพอมีครับ ยี่สิบก้อนหามไปเลยครับ รู้ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเดินวนในถ้ำเดี๋ยวก็เจอครับ ยี่สิบแร่ lead ยี่สิบครับเพื่อเอาไปตีเป็นแร่ steel อีกทีนะครับต้องใช้ iron อีกโอ้โหแต่รถทำยากพอสมควรครับแต่จะไปเอามาก่อนแล้วกัน <laughs> เออแล้วคือเปลนี้ไม่ใช่จะแบบ เอารถ เอ ที วี ไปครับเราต้องเดินไปอ่ะโอเคตรงนี้มีหนึ่ง ถูกกว่าครับ เอามาแล้วเล่นอย่างเดียวตอนนี้ อื่นไม่เอานี่ครับ iron ไม่ <laughs> คือทุบมาแบบสิบอันแล้ว iron ยังไม่ได้เลยครับ อ่าพูดปุ๊บมาปั๊บ <laughs> กลัวน้อยใจครับกลัวน้อยใจเออกลัวเราน้อยใจครับมาเลย <laughs> โอเค เอ้ยเอาอีกครับเอา จะมาก็มาเลยนะเออเดี๋ยว ขอถามด้วยเลยแล้วกันนะเดี๋ยว ขอแร่ lead ให้มันครบก่อนยี่สิบก้อนอะได้ไปตีแร่เหล็กครับเอ้ยแร่ steel โอเคครับ อ่านี่นี่อีกหนึ่งก้อน เอาให้หมดนะ <laughs> อย่าให้เหลือ โอเคนี่ได้ iron มาอีกโอเคสมทบกับ เอาละครับเดี๋ยวจะเอาไอ้แร่พวกนี้มาตีเลยแล้วกัน เออยี่สิบหรือเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคเอ้าเดี๋ยวเกินเลย เออเอามายี่สิบนี่มีเท่าไหร่วะเนี่ย เก็บเราต้องแบกครึ่งต่อครึ่งอ่ะ เอ่อ iron สิบแล้วก็แร่ lead สิบครับโอเค ไปหา iron ก่อน มีไปเนี่ย หนึ่งก้อนครับโอเค แบกมาเท่าที่แบกได้เราจะเอาไปตีเป็นแร่ steel ก่อน แรกเอาไปตีให้เป็นเศษเหล็กก่อนครับ นี่เป็นเศษ steel น้ำหนักไม่น่าจะเพิ่มนะน่าจะลด โอเคครับ ตีให้ได้ยี่สิบอะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่แล้วครับห้า หก เจ็ดครับ แปด เก้า สิบเอ้ยแต่มันกด มันกดวนกันได้เออ โอเคเท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สองครับโอเค เอ้ยเดี๋ยวเราเผาด้วยเลยดีกว่า <laughs> จะรอทำไมวะเนี่ยโอเคครับ นี่ไป steel น่าจะยี่สิบนะ ใช่ใช่ครับแร่ steel ยี่สิบแล้วก็ iron ยี่สิบ แล้วก็ mechanical part สิบห้าครับพลาสติกยี่สิบห้าโอเค น่าจะพอปะ <laughs> อันนี้มีเจ็ดเราได้อีกสอง ก็เป็นห้าครับโอเคตอนนี้มีห้าอัน เอามาอีกห้า โอเคครับ อ่าเปลไอ เฮ้ยเดี๋ยว iron เดี๋ยวเดี๋ยว iron มีมีมี รู้สึกจะอยู่ตรงนี้จะมีนะครับ นี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครบพอดี <laughs> เหลือเหลือเยอะเหลืออยู่เดี๋ยวที่เราขุดไว้โอเคครับ นี่มา ลืมไปมันกดวนซ้ำได้นี่หว่าวนคราฟนะ เออเราไปหยิบเข้าหยิบเข้าตั้งนานโอเคครับ หมดยังหมดแล้ว เผาเลยครับ อันนี้ iron เผานอกรอบไว้ครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับเอ่อ steel ยี่สิบ เอาละเราจะไปเอาใน บัตรเดี๋ยวนี้เลยนะครับ <laughs> เออ ใช้อะไรอะ mechanical part สิบห้าโอเคเฮ้ยพอดีเลยครับ เอ่อ electronic part ไม่ใช่พลาสติกใช้ยี่สิบห้าโอเค ยี่สิบห้า เอามีครับเหลือๆเลยตอนนี้ โอเคไม่ต้อง craft ครับ <laughs> รอดตัวไปที ก็ฝากด้วยครับแร่ โอเคพลาสติกยี่สิบห้า mechanical part สิบห้าแล้วก็ iron อีกเหรอ iron ยี่สิบเฮ้ย เฮ้ย ฤดูหนาวมาเอ้ย พายุหิมะถล่มครับ เอาเลี้ยวตอนนี้คืออยู่ข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเสื้อเกราะมันไอ้นี่ยังเต็มยังวะเนี่ย เฮ้ยยังอีกเหรอ เสื้อเกราะกับรองเท้าโอ้โหเจ้าตัวนี้ครับ โอ้พายุหิมะมาปวดอยู่ข้างในครับนี่ดีนะข้างในบ้านเรามีเตาพวกนี้นะครับ ไม่งั้นนี่ซวยเลย <laughs> โอเค แร่เอ่อ steel มาแล้วก็เอา iron ไปเผาครับ ยี่สิบไปหรอ โอเคเอาหนักครับ ขอไปก่อนครับ iron อ้าวพอพอดี อ่าเดี๋ยวเราต้องไปฝากไว้ที่รถดิโอเคครับเฮ้ยไม่ใช่สิคือ อืม มันแบกได้ไหมหรือต้องถือกล่องไป ว่าน่าจะเอากล่องไปด้วยนะ เออ <laughs> โอเคมันวางกล่องใส่ไปก่อนเลยแล้วกันแล้วเราก็แบกไปทั้งทั้งกล่องแบบนี้แหละ กล่องมันน่าจะวางแบบ ไม่มีไอ้นี่ได้เปล่า ถ้ามันวางข้างนอกมันน่าจะวางได้ปะ โอเคแร่ steel เรา เกือบครบละไอ้นี่ครบครบครบโอเคครับ steel มา ก็ iron ไปเผา iron ยี่สิบเหมือนเดิมครับ โอเค อันนี้จวนจะได้แล้ว ไอ้ตรงนี้นี่สิเอ่อ ยี่สิบยี่สิบโอเคครับเราน่าจะแบกไปได้ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่ iron พลาสติกกับเอ่อไม่ mechanical part พลา steel โอเคสี่ก้อนแล้วก็แร่เหล็ก ในขาดแค่แร่เหล็กครับโอเคน่าจะแบกไปได้ เอาเคฟเหล็กล็อตสุดท้ายได้แล้วเก็บมา เฮ้ยน้ำหนักเกือบครับเกือบเกินโอเค ถ้าเกินผมคงต้องเอาไอ้ธนูออกนะครับ <laughs> แต่ตัวนี้ธนูตีไว้ก่อนเผื่อแบบ เอ่อระหว่างทางเผื่ออาจจะมีแบบสัตว์มัน ไม่จำศีลเวลานี้ครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่เปียวรถอย่างเดียวนะครับ ไอ้รถถ้าจำไม่ผิดโอเคตัวนี้ ฝนเรียบร้อยครับ มันจะอยู่เอ่อเมืองไหนอ่ะ นี่อยู่ใกล้ๆเลยครับน่าอยู่ประมาณนี้ ตรงนี้เลยแหละ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ถ้าเดินผิดนี่ซวยเลย <laughs> อ๋อครับคือตอนเนี้ย คือเรามาถึงหมู่บ้านแล้วผมคือลืมอย่างหนึ่งคือ ผมลืมถังน้ำมันนะ <laughs> โอ้อนาถจริงๆครับ แล้วผมหวังว่าเอ่อแถวนี้ของอุปกรณ์น่าจะ เขาน่าจะ reset หมดแล้วนะเออเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ย มันมีพวกถังน้ำมันอยู่นะครับเออ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอเคลียร์แบมบี้ก่อนเลยแล้วกัน ไอ้ตัวนี้ครับ จวกจวกก่อนก่อนเลยโอเค ไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้เอ้า อะ ไอ้ตัวนี้แทงทีเดียวหรือสองทีเมื่อกี้ร่วงเลย เฮ้ยโอเคครับรถเรามาแล้ว เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนู้นมีครับถังน้ำมันนี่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  มีป่ะ โอเคครับเอ้ย ยังเหลืออยู่ให้เราอยู่นะรู้สึกเขาจะ reset หมดแล้วนะ reset ของโอเคเดี๋ยวขอใช้ของพวกนี้ก่อนในตัวตอนนี้เต็มหมดแล้ว อ่าตอนนี้ iron เหรอหมดครับโอเค มาห้ามกล่องก่อน <laughs> โอ้อุตส่าห์แบบ มาจนถึงหมู่บ้านแล้วเพิ่งนึกถึงได้ว่าเอ้าลืมถังน้ำมันแล้วอย่างคือตอนนี้ในตัวมันก็ใส่อะไรไม่ค่อยได้ครับ เลยแบบเออ มาแค่นี้แหละ <laughs> เออถ้ามีก็ค่อยมาข้างหน้าเอา เอาเสร็จยังเนี่ย เฮ้ โอเคเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวแค่ถังน้ำมันโอเค ถังน้ำมันเดี๋ยวนะขอของ ของขึ้นรถก่อน เปิดท้ายครับโอเค ใส่ไปเลยเสียล้อเลยครับ ถังน้ำมันครับถังน้ำมันไอ้ของครับเอ้าจะไปเก็บ ของพวกนี้น่าจะเรียบเอ้ย iron แฟตโอเค ว่าน่าจะฟาร์มของจากหมู่บ้านนี้ไปต่อได้อีกเนี่ย <laughs> สายไฟครับนี่ต้องเก็บแล้วใกล้จะถึงแบบ ฤดูที่แบบเราต้องใช้ไฟฟ้าแล้วครับแต่คงอีกสักพัก <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ครับ โอเคแบนเน็ต น้ำมันฮะน้ำมัน น่าจะฝั่งโน้น ปิดดิเออ เสียงอะไรวะมาหอนนะโอเคครับ มาเติมน้ำมันก่อน ฮะ อ๋อคลิกคลิกแอดคลิกไอ้แท็บเลยโอเคครับ เต็มแล้ว เอาละตอนนี้เราสามารถขี่รถได้แล้วนะครับ ตะปูโอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอแวะของ <laughs> ขอแวะฟาร์มของแถวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ของมา reset ใหม่หมดละ ตัวนี้ไม่เอาครับ เมล็ดไม่เอา เอ้ยนี่ครับ electronic part เดี๋ยวขอผมขอของที่ผมเอามาแถวนี้คืนแล้วกัน เออพวกเอ่อ mechanical part อะไรอย่างงี้นะครับไข่ไก่ไม่เอาเพราะที่บ้านมีแล้วครับ ได้ลิสสายไฟโอเค ริดเยอะจัง เอ่อพักก๊อตกับเปลือกไม้ไม่เอาครับไม่รู้ไปทำไม น้ำมันเลยของชอบ หมดหรือยัง potato โอ้โหที่บ้านเยอะครับตอนนี้ <laughs> แทบจะไม่ต้องการอะไรเลยครับนอกจากเอ่อ mechanical part กับพวก electronic part แล้วก็ไอ้ ผ้าโคแบบนี้นะครับ พลาสติกเอ้ยพลาสติกนี้คือต้องการมาก พลาสติกหายากครับขี้เกียจทำด้วย <laughs> มันใช่อะไรหลายๆอย่างนะครับพลาสติกเนี่ยเออ ไอหมาตอนจะเห่าอะไรนักหนาวะ เฮ้ยมันตามมามันไม่ได้เห่าธรรมดามันตามมาด้วยโอเค เองบ้าแบบนี้เองต้องกลับบ้านด้วยแล้วใช่ไหม <laughs> เคเอาไปแล้วเอาไปแล้วที่บ้านครับ น่าจะใส่บนรถได้นะ เออคือผมคือมันจะหนักเท่าไหร่แต่ทำไมเราถึงวิ่งแบบโคตรจะช้าแล้วแบกไอ้นี้ไม่ได้เลย อ่ะจริงเอ้ยโอเค วางได้ วางท้ายรถแบบนี้เลยเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเลือกของนี้แป๊บนึงแล้วกันนะอุตส่าห์มากี่แล้วครับ ไม่เอาไม่เอานี่อุ้ย ปลาครับเนื้อปลา นี่ไอรอนครับของดีก็มี เปิดไฟก่อนไม่สว่างครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคเคลียร์ อันนี้ตู้นี้น่าจะมีแต่อาหารครับ เฮ้ยนี่ แตงโมครับ เอาเนื้อสุก รู้สึกว่ามัน reset แล้วมันจะไม่ทับกันด้วยนะ เมื่อตอนที่ยังไม่อัปเดตรู้สึกว่าของไหนที่แบบอ่า reset ไปแล้วหรือเรายังไม่มาเก็บเนี่ยมันก็จะทับกัน มันก็จะแบบเกิดใหม่ขึ้นเรื่อยๆแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ มันเขาจะไม่เอาออกแต่รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ผมจะมาฟาร์มแล้วมันก็เลยแบบ <laughs> ไม่ได้มีของทับกันโอเค กระดูกโอเคไม่ครับตอนนี้เราไม่ใช้แล้วไอ้พวก ที่เป็นหอกกระดูกครับเราใช้หอก steel อย่างเดียว ใช้แบบไม่จำกัดด้วยนะ หมดคมก็มา รับคมใหม่ครับ <laughs> โอเคหลังนี้เคลียร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบมบี้แบมบี้ ไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้ตั้งตัวหรอกนี่ ได้แค่ร้องครับ <laughs> มาครับได้เวลาลองรถกันแล้วนี่ รถบรรทุกหกล้อเราครับ <laughs> เอาละครับกลับมาแล้วรถคันเก่าคันเดิม น้ำมันเต็มถังครับหนึ่งถังโอเคมีเกวัดความร้อนด้วยนั่นด้วยวะ กดสตาร์ทตัวไหนวะตัว F วะ F ไม่ใช่ กด E เฮ้ย ทุกครั้งก็จะมีบอกสตาร์ทนู่นนี่นั่นด้วยวะ มันทำไมไม่บอก โอเคครับตอนแรกนึกว่าสตาร์ทตัวไหน โอ้โหหาตัวสตาร์ทตัว R นี่โอเคครับมา ลองลุกกันแล้วตอนแรกเขาจะมีบอกด้วยนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาเออมีนี่นี่ เขาไม่บอกข้างบนแต่ผมเองขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยเอาละครับไปแต่รถใหม่กลับบ้านแล้วนี่ เอาจริงไอ้ตัวนี้คือแบบโอ้ยโอ้โห แรงนะครับแรงแรงแรงจริง โอเคครับเสียงเครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมนะเสียงยังเหมือนจรวดเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหเสียงเทอร์โบครับโคตรจะสุดเลย ดูดิ โอเคครับมาอ่ามันต้องไม่ stop ก่อนโอเคค่อยลงได้ เอารับครั้งนี้เราได้ทั้งหมามาด้วย ต้องไอ้นี่ ต้องรถเข็นมาลากก่อนขี้เกียจแบกครับไกลเกินโอเคย้ายเอาก่อน มานี่ก่อน ฝากไว้นี่แป๊บนึงครับเดี๋ยวน้องหมาแป๊บ <laughs> เหมือนแบบเออรถโรงพยาบาลมาส่งเอ่อคนแล้วก็แบบไอ้นี่ครับเอา เอารถเข็นอะมาใส่อีกทีหนึ่ง <laughs> โอเค เราก็วางน้องหมาตรงนี้ฮะ เอาละเรียบร้อยครับ เอาแล้วภารกิจตามหารถเราเอ้ยไม่ใช่ตามหาหรอกคือไปเอารถมานั่นเองนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ไอ้ตามจริงพวกวัตถุดิบหรืออุปกรณ์อะไรเงี้ยผมน่าจะหานานใช่ไหมครับแต่คือผมไม่ค่อยได้ใช้ครับก็เลยแบบเก็บสะสมไว้เยอะนะครับ ก็คือแค่ตอนเนี้ยอ่าผมรอแค่ หาสัตว์อย่างเดียวคือผมอยากหามากแต่ฤดูหนาวยังไม่เปลี่ยนนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากทำตอนนี้ก็คือไอ้เบ็ดตกปลาแต่ นี่ครับ มันเป็นหิมะ <laughs> มันจะตกได้ไง แล้วแต่ผมจะทำอ่ะเออ <laughs> ให้สนครับโอเค stick สามพลาสติกสองครับ iron fat ห้า พลาสติก เหลืออยู่ปะเนี่ย เฮ้ยเหลืออยู่อู้สามมันพอดี stick สาม โอ้ของยังไม่เก็บด้วยแล้วก็ iron flat ห้า นี้มีปะเฮ้ยโอเคพอพอดี craft จากไอ้ตัวไหนตัวนี้เหรอ stick iron flat แล้วก็พลาสติกอันนี้มันสาบเลยนี่ว่ะ อ๋อยังไม่ได้เหรอเฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้เหรอ advanced เหรอ พลาสติกแล้วก็ iron flat อ๋อไม่ใช่ตัวนี้แหละน่าจะเป็น เมื่อกี้เราใส่เยอะเกินไปครับโอเคพลาสติกสามเอ้า หรือ craft ในตัวเหรอ iron flat ห้า โอ้พลาสติกสอง <laughs> craft จากตัวไหนโอ้ตัว craft ธรรมดาแล้วก็ player ได้โอเค นี่ไงเราจะเคลียร์ทำไม ช่องไหนครับ ตีเบ็ดตกปลา ตกยังไงวะเนี่ย คลิกขวาเหรอ ฝับฝับอ๋อมันต้องมีเหยื่อชัวร์ <laughs> มันต้องมีเหยื่อก่อน ทำเบ็ดก็ต้องมีเหยื่อดิ โอเค stick แล้วก็ขนนก iron flat ห้าอีก ขนนกหนึ่งรู้สึกจะมีอยู่ปะ อ๋อไม่มีนี่ โอ้แรกที่นี่ตอนไหนวะเนี่ย ขนนกเหรอ อ่าขนนกหนึ่ง stick แล้วก็ iron flat ห้า คีบ stick หนึ่ง ทำก่อนเชฟ <laughs> ทำเผื่อทำเผื่อฤดูหนาวมันจะไปครับทำไว้ก่อนโอเค อ๋อเหยื่อ ตอนหนึ่งอันใช่ปะ แล้วก็เบ็ดอยู่ไหน reload เหยื่อได้ปะ อ้าว แล้วแล้วแล้วโยนจริง <laughs> เอ้ยเหยื่อเหลือสี่เลย <laughs> ทำเป็นเล่น โอเค save ก่อนนิดนึงครับอ่าลองตกปลาในนี้สิ บนน้ำแข็งอ่ะจะได้ปะ เอ้า <laughs> มันได้ก็บ้าแล้ว อ้าวทำไปเล่นนะเหยื่อเหลือสาม <laughs> เอาละครับช่างแล้วกัน <laughs> โอ้สาทำเล่นโอเคเดี๋ยวค่อยเอ่อให้มัน หมดฤดูนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาลองกันอีกทีแต่เดี๋ยวผมเก็บของไว้ก่อน <laughs> โอเคเรียบร้อยครับอ่ะแล้วก็ไอ้เครื่องนี้ผมทำสองอันแล้วนะ เออนะแบบอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็ขยายให้พี่ไมค์เขาเรียบร้อยแล้วก็แบกไปครับ มาใส่แผงก่อนเลยแล้วกัน แล้วค่อยแบกที่เหลือมาครับอุ้ยใกล้จะมืดด้วย ตอนไหนฤดูหนาวจะหมดแน่คือผมต้องไม่เล่นนอกรอบให้ฤดูหนาวมันหมดแล้วมาแล้ว <laughs> อ่าโอเคเรียบร้อยตรงนี้แล้วก็เหลือแค่ไฟใช่ปะไฟเดี๋ยวผมค่อยติดทีหลังแล้วกันเพราะไฟผมไปติดบ้านหมดแล้วนะเนี่ยไอ้ฟักทอง นี่ครับติดแถวบ้านหมดแล้วนี่ มันหมดแล้วนะตอนนี้พี่ไม้ยังฟาร์มไม่ทัน <laughs> ขอไปด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้รู้สึกว่ามันจะสั้นไปนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนะกันนะครับโอเคก็สำหรับ The Infected ใน part นี้ผมต้องขอลาไปแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ